สวัสดีค่ะ มาพบกับ
กระต่ายบูดี้นะคะ
วันนี้พี่น้ำขิงมาทำอะไรคะ
มาดูข้าวเต็มนะคะ
มาดูอะไร
มีข้าวเต็มเลยไปเลย
นี่ควันไฟ มาเผาขยะค่ะ ลุกขึ้นนะแม่ เหยียบขี้บ่นั่นน่ะ ลุกขึ้น มาทางพี่ลูก มาทางพี่ มานี่ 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 เร็วๆ เร็วๆ
บัวลง
เร็วๆ เร็วๆ ดูอะไรคะน้องอิง
เอามา
ควันไฟ
มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเย้า พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไล่ไปไล่ไปถึงเมืองบางกอก
มาเฮ็ดเป็น
มาพี่ มันควันไฟ มาพี่มา เพียมาเพีย มาหายายผังเร็ว
เต้นเร็วๆ มาเต้นเร็วๆ ควันไฟ โอ้
อยากแล่นใส่ควันไฟซะแล้ว
เออ
บ่เคยเห็นนะ
มันสิเสียบตาเดียว
มาพี่มา มาทางพี่มันเหม็นๆ
มา มา มาเต้นเร็ว
อิงมาพี่ เอา สวัสดีค่ะน้องอิง น้องอิงมาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ถึงควันไฟ
ควันไฟ
มาทางพี่ มาทางพี่ มันขึ้นเทิงฟ้าแล้วฝุ่นควันไฟอะ เฮ้ย มันจะคบไฟดิมาเด้อ
ไปหาน้อง
สะอาดหรือยังน้องอิง
น้องเต้นเร็วๆ คุณแม่ใต้ไทย
มาเร็วๆ ไหนวัวน้องอิง วัวน้องอิงอยู่ไหน ไหน ใช่ มีจักโต นับกันดู นับมีจักโต โอ้ย ไปกวาดจ้า
คุณแม่ บ่ไหมล่ะ
โอ้ ไม่ตกตายกับบัดนี้ล่ะ
มันคือจิกระปอมแหล่
โอ้ นั่น
มันคือแหล่บ้านนาคักแท้บัดเนี้ย ปอมข้างแม่แท้
เอาฝากกดไลค์หน่อยพี่ขิง
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามไปเลย
หมดเลย